แยมโลอยากกินอะไรร้อนๆค่ะ
นู่นถ่านในเตานู่น มาถึงอ่ะจะทักทายดีๆไม่ได้ใช่ไหม
มันเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณย่า
น่ากินมากๆเลยจ้า
จุ่มน้ำจิ้มเน้นๆ อืม ตามด้วยข้าวเหนียว
ชิมหมูก่อนนะครับข้าวเหนียวยังไม่ต้อง อืม
ยำโลบอกว่าเธอจะกินฟรี
หืยมันน่ะชอบมองคนในแง่ร้าย
ก่อเตากันก่อนวันนี้ผมขายหมูปิ้งจัมโบ้นะครับ ต้องหาอะไรปิดนะครับไม่งั้นแมลงวันจะตอม
เดี๋ยวไลน์บอกแฟนผมก่อน วันนี้เจอกันร้านเจ้าอ้วนนะเตงนะตึ๊บ เฮ้ยมองหน้ามีแหละ ไม่เคยเห็นชายแกนักชิมเหรอ
เช็ดโต๊ะ
เฮ้ยระดับนักชิมให้มาเช็ดโต๊ะเช็ดไร แล้วก่อเตาอยู่ตรงนั้น ขายไก่ทอดใช่ไหม
ใช่
ว่าแล้วเชียวสายตาไม่เคยผิดพลาด
นักชิมอะไรนักช่วยอะดิ
โอ้ยแล้วในถาดก็คือไก่ที่รอทอดใช่ไหม
คิดอย่างนั้นก็ใช่อ่ะ
ว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียวต้องทอดไก่ครับคุณย่า
คุณย่าด่ามันทีครับ
โอ้ยเบื่อที่จะพูดแล้ว
หมูหมักตั้งแต่เมื่อคืนและนุ่มเข้าเนื้อละมุนละไม
ต่อไปก็รอมันสุก
จะอ้วนพามันไปตรงนู้นทีไป
ไปตรงนู้นไปนั่ง
อื ม
ท่านนักชิมน่ากินใช่ไหม
อืมก็พอได้อยู่นะครับแม่ค้า
ปากมันแจ๋วดีจริงๆ
ธรรมดาครับธรรมดา
นั่งรอตรงนี้ไปอย่าไปกวนคุณย่าเขา
สมควร ขายหมูปิ้งเหรออ้วน
เห็นไหมใครใครเขาก็รู้ฮะไก่ทอดอะไร
สุกแล้วจ้า น่ากินมากๆเลยจ้า ไม้นี้เบิ่มๆเลย ย่างต่อไม่ต้องรอแล้ว
อืมคุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะหนูไปรอกินกันแล้วกัน
งั้นหนูขอสั่งชุดหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ ให้หนูนิดขม้าใหญ่ๆนะลูก
ครับ ข้าวเหนียวดำนุ่มๆ
เสิร์ฟได้ดีนะเจ้าอ้วนย่าจะไปย่างหมูก่อน
ครับ
นักชิมอย่างผมต้องได้ก่อนอยู่แล้ว
อ่ะ หนูนิดลูกรัก
ขอบใจนะอ้วน
น้องๆมานี่ดิเคลียร์หน่อย ทำไมให้ลุงนิดก่อนนะ
คุณยังไม่ได้สั่งเลย
เอาเหรอ
สั่งเลยไหมครับพี่
อืมแบบนี้ชุดหนึ่ง
โอ้โห หมูปิ้งไม้เบิ่มเติม
นี่คือสูตรที่ผมบอกคุณย่าเอง
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก
จุ่มน้ำจิ้มเน้นๆ ถ้าเป็นเจ้าโรมันจะบอกว่าสแววแขว อืม ตามด้วยข้าวเหนียว อืม หมูปิ้งข้าวเหนียวดำ เอฟ ซี มีใครเคยกินไหมคะ โอ้โห กินเสร็จแล้วก็มีขนมด้วยนะ
ของผมซื้อให้แพรรี่
โอ้ย ไม่สะใจเลย
แบบนี้เลยหรือ
เออ นี่แหละวิถีของนินจา อยู่ในป่านะ เขาก็กินกันแบบเนี้ย อืม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
โอ้
จะอ้วนน้ำหน่อยดิ โห ช้า อืม
อีกชุดหนึ่งเข้าที่ สวยงาม
วันนี้ก็เป็นน้ำใบเตยเย็นๆนะครับ ได้แล้ว
เออ วันหลังให้มันไวนะ
อ้าวทำเองสิ
อ้าว ฉันบอกคุณย่านะ ขอบใจ
น้ำใบเตยของเพลิม
เฮ้ย แกกล้าเหรอ ไม่งั้นขนมแกหายนะ
ผมไม่กล้าหรอก
จะอ้วนกินเลยไหม
ครับ
เสร็จแล้วสองชุดน่ารับประทาน
โอ้ยหมดแล้ว ชายสั่งมาเพิ่มดิ
ได้แล้วจ้าท่านนักชิม
ขอบคุณครับ
ครับ
ทำไมมันมีเหล็กด้วยล่ะแล้วผมจะกินเหล็กได้ไหม
โอ้ยก็แกะออกสิ
อ้าวมองมองเจ้าหลิมกินไม่เป็นอีก
ผมให้คุณกินก่อน
เจ้านี่กินไม่เป็นทำฟอร์ม
ใครกินหมูปิ้งไม่เป็นเจ้าอ้วน
ชิมหมูก่อนนะครับข้าวเหนียวยังไม่ต้อง อืมมีความนุ่มมีความนุ่ม
อืมมากินจังสีนี่เอง
อ้าวกินไม่เป็นนี่
เป็นเป็น ดึงหมูออกมา
ไหวเปล่าเฮ้ย
นุ่มหรือเปล่าลองชิมดูสิ อืม
นักชิมทำไมเก้เก้กังกัง
เฮ้ย อืม
เห็นมันกินแล้วเหนื่อยแทน
ไม่ต้องเหนื่อยแทนผม เอ๊ะทำไมแพรรี่ไม่มาเนาะ เฮ้ย
อุ้ยหนาวหาอะไรร้อนๆกินดีกว่า ทำไมเธอไม่หนาวเลยอะอ๋อเป็นเพราะว่าไขมันเยอะสินะ
เปิดมาฉันก็โดนเลย เรามากินอะไรร้านเจ้าอ้วนอ่ะ
ก็แฟนฉันอะนัดให้มากินตรงนี้
แหมสบายกันเลยนะสองตัว
อย่าบนอย่าบนมีวาสนาแค่ไหนแล้วส่งให้นักชิมน่ะ เผ็ดก็เผ็ดแต่ถ้าไม่จุ่มเจ้าอ้วนก็แซว
เฮ้ยไม่กินเผ็ดเหรอ
เฮ้ย
คุณย่าสวัสดีค่ะ
คุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แยมโลอยากกินอะไรร้อนๆค่ะ
นู่นถ่านในเตานู่น
ไปกินสิไปกิน
มาถึงอ่ะจะทักทายดีๆไม่ได้ใช่ไหม
มันเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณย่า หนูสั่งสอนมันแล้วสั่งสอนมันอีกมันก็ไม่เคยจำอะไร
เราอ่ะมันออกแนวดื้อเพื่อนก็สั่งสอนก็ไม่เคยจำ
มันนะคะทั้งดื้อทั้งหนาทั้งด้าน
หืมโอ้ยฟังมานานแล้วเนี่ย
เอ้าแล้วทำไมไม่ดุเพื่อนล่ะ
แล้วที่มันด่าหนูอะคะ
เพื่อนล่ะเขาพูดความจริง
อ้าว
มันยังบอกว่าคุณย่าขายไก่ปิ้งค่ะ
โอ้ยมันหมูปิ้งไม่ใช่ไก่ปิ้งยำโลเอ้ยเอาเอากี่ชุดแล้วเนี่ย
หนูกินนี่ค่ะยำโลไปกินห้องปุกกี้
เอาทำไมต้องไปกินห้องคุกกี้ล่ะ
ตรงนี้มันไม่มีแอร์ค่ะเดี๋ยวไขมันมาละลาย
โอ้แค่กินหมูปิ้งเนี่ยทำไมเรื่องมากจังเลย หนูลี่กินนี่เอาไปก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
ฉันต้องไปกินห้องปุกกี้เหรอ
ก็หล่อนบอกว่าหล่อนจะไปกินห้องปุกกี้ ดักลุกปุยแฟนเขาจะนั่งด้วยกันให้มันรู้หน้าที่สบ้าง
ได้เล ย เอาเราเราเรามันจ่ายตังค์ยังไปไล่มันอะ
ตรงนั้นไม่สำคัญเพราะฉันจะนั่งตรงนี้ กินก็ไม่เคยรอกันหรอกบางทีก็แอบน้อยใจ
เอ้าก็เขาบอกติงแล้วให้มาเช้าๆอะ
เนื้อเจ้าโลติดมันมันน่ากินจริงๆส่วนที่อร่อยที่สุดก็คือส่วนนี้
เออพูดแล้วพูดไป
ข้าวเหนียวก่อนแล้วค่อยหมูตาม แล้วก็ฟ้าฟ้าฟ้าเข้าไป อร่อยฝุดฟูด เอาหมูเขาไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะเขาหยิมอะ
แล้วหล่อนไม่กินหรอ
ฉันจะไปกินห้องปุกกี้ไง
ชอบทิ้งเพื่อนอ่ะ
อ่ะรี่น้ำ
เอ้าดักยังอยู่เหรอ ยำโลบอกว่าเธอจะกินฟรี
หืยมันน่ะชอบมองคนในแง่ร้าย
ฉันเนี่ยนะร้าย
หน้าตาเองอ่ะมันร้ายอยู่แล้วยังจะมองคนอื่นเขาว่าร้ายอีก
ฉันออกจะเหมือนเอลซ่า
ทุทุทุเอลซ่าทุกวันนี้เอลแทบไม่มี
เอวฉันไม่มีหรือ
ยำโลเสร็จแล้วทำไมไม่มาเอาไปล่ะ
เอ้าวันนี้ทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยเว้ย
เต้งค่ะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปร้านเกมกันไหม
หนังทรงหนังสือหัดอ่านบ้าง
แหมเราอ่ะทำปากดีเคยอ่านบ้างไหม ปากมันดีจริงๆไม่พูดแล้วเจ็บคอ แล้วสรุปไปไหม
ไปครับ
เยมโลมเอาไปเสร็จแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า จะอ้วนอันนี้ไปส่งเพื่อนด้วยนะครับ
ครับ
ถือดีๆลูก
ชายเอาตังมาด้วยชุดละสามสิบสามชุดก็เก้าสิบ
ฮะ
เออฉันเป็นคนเก็บเงินให้คุณย่า
ชุดละสามสิบ สองชุดหกสิบ และเก้าสิบได้ไง
เอ้าก็ของนางเป็ดด้วยไง
อ่ะเงินทอน
เนี่ยทอนสิบบาท
ก็เขาเลี้ยงเตงสองคนจะเก้าสิบได้ไง
โอ้ยก็ของนางเป็ดอีกชุดหนึ่งไง
แกนี่งงนะชายเรื่องง่ายๆอ่ะนาลีเนาะ
เออใช่ใช่
แหมเดินมาด้วยกันอ่ะเขามีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
โอ้ยนิดหน่อยเอง
ก็นั่นแหละค่ะ กี้ทำไมไม่กางโตไว้ให้ฮะ
หืมด่าอะไรอ่ะไม่ได้ดูหรอก
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้นะ
ค่ะ แกร่จะกินไหมฮะ
วิ่ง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 
คุณแม่ค่ะปุกกี้ไม่ยอมกินข้าว
กินแล้วค่ะ แกนี่มันขี้ฟ้องแอนขี้เหม็นด้วยนะ
เออเดี๋ยวมาแล้วจ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
แหมถ้าเป็นพูดดี
ผมเก็บเงินที่ใคร
ที่ปุกกี้
แหมเดี๋ยวไปจ่ายให้อ้วน
หกสิบบาทนะ
อืมหน้าประตูมีถังขยะขวางอยู่อ่ะก็เคลียร์ๆนะ
ฉันไม่ใช่ถังขยะ
แล้วน้ำใบเตยฉันหายไปไหนอ่ะ
ฉันไว้ข้างล่าง
อ๋อ
อ้าวแล้วแกไม่จิ้มน้ำจิ้มหรอ
หมูอ่ะเขาหมักมาดีแล้ว
อย่าเห็นแกจิ้มนะ
เจ้าโลขออนุญาตกินนะ
ไม่ต้องขออนุญาตฉัน สังคมบูบี้
อะไรอะไรฉันยังไม่ได้ว่าแกเลย
ติดมันแบบนี้แหละมันใช่ ส่วนเนื้อมีมันนิดนึงส่วนเนื้อมีมันนิดนึงเป็นไง อืม กินกับข้าวเหนียวดำนะอืมตัดกันไปเรื่อย
เออจริงเนาะหมูปิ้งข้าวเหนียวดำ อืม อืม อยากให้ทุกคนกินอาหารเช้าให้ตรงเวลาหรือจะหมูปิ้งแบบพวกเราก็ได้
ต่อไปเราไปไหนกันดีอะกี้
ฉันจะนอน
ฮะกินเสร็จแล้วเองจะนอนเลยเหรอ
ฉันจะเล่นเกมก่อนแล้วค่อยนอน
เฮ้ยใครว่าพุกกี้ขี้เกียจอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
เฮ้ยเอ็งตัดจบอย่างนี้เลยเหรอ
อืม